สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนนะครับ ใน YouTube Channel โจเจี๊ยบทราเวลนะครับ วันนี้เรามาที่ไหนกันครับ
กาญจนบุรีอีกแล้ว
กาญจนบุรี ก็แค่ปากซอยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ไทรโยควิวรีสอร์ทนะครับผมเราก็เพิ่งมาถึงนะครับ ก็บ่าย 2พอดีนิดๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันที่หน้าล็อบบี้ก่อนนะครับ บรรยากาศดีมาก กว้างใหญ่
อันนี้อยู่ในโซนของล็อบบี้นะคะ ที่จะมาเช็คอิน
ค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมีล่องแพคุณลูกค้าสองรอบค่ะรอบแรก4 โมงรอบสอง5 โมงนะคะ
คุณพ่อบ้านเช็คอินก่อนนะคะ
สะดวกรอบไหนลงตัวที่ส่วนกลางด้านล่างหรือเดินลงไปตรงบริเวณส่วนกลางก่อน อาหารเย็นเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะตั้งให้คุณลูกค้าตั้งแต่6 โมงครึ่งถึง2 ทุ่มมื้อเช้า7 โมงไม่เกิน9 โมงค่ะทานที่ส่วนกลางด้านล่างค่ะ สวยมากสไตล์แล้วก็
ในส่วนของโซนนี้ก็มีสระว่ายน้ำหนึ่งจุดนะคะ
1,400
ใช่ค่ะยอดชำระอีก1,400
โอเค
เดี๋ยวห้องเดินลงด้านนี้สุดบันไดไม้เลี้ยวซ้าย
ได้ครับ
นะคะได้ดู number ตามคีย์การ์ดได้เลยของเยอะรถกอล์ฟได้เลยนะคะขอบคุณ
ได้ ครับผม ได้ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พูดถึง เรียบร้อยครับ เช็คอินแล้ว
เช็คอินแล้ว ได้กุญแจแล้ว
ได้ไหมได้กุญแจแล้ว ขนของสิครับรออะไรใครขน
คุณพ่อบ้านขนค่ะ
ขอถ่ายรูปก่อน ตอนนี้นะครับกำลังนั่งรถ ไปที่ห้องพักนะครับ
ห้องพัก
ครับผมแล้วก็
ครับ
ถ้าลงสะพานเลยเลี้ยวซ้ายครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว
จึ๊บ
เอา
เอานี้ไป
เขาเสร็จกุญแจ
มาซื้อเอง ไปเลยครับตอนนี้ นี่ครับเดี๋ยวตอนเย็นเราก็มาทานข้าวกันตรงนี้ครับ ส่วนกลางเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับเรา ของเราเป็นลูกค้าเป็น อาหารสองมื้อครับมื้อเย็นมื้อเช้า นี่ไงคุณมีให้แช่น้ำ <laughs> ให้แช่น้ำตรงนี้ <laughs> สระเด็ก แช่น้ำได้อ้าวเดินไม่ได้ <laughs> เดินนู้น <laughs> เองค่ะ
เหรอ
ใช่เดินไปเลย เดินไปเลย ก็จะไกล เย้ ถึงแล้ว 601ที่พักของเรา
601 ฮะเขาเปิดกุญแจ
ไม่ค่อยร้อนเลยครับเหงื่อซิก ดีนะแค่6มือสั่นถือของเยอะ ไปเลยครับ
ขออนุญาตค่ะ
ห้องพักของเราเปิดไฟก่อน เสียบก่อน เดี๋ยว ยังไม่ได้เสียบ
ก็ค่ะมันเปิดไม่ได้ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าห้องนะคะ
นี่เลยครับ บรรยากาศทางด้านหน้าห้องเรา นี่เลยครับบรรยากาศนะครับที่ไทรโยควิวรีสอร์ทนะครับ นี่นะครับเราก็อยู่หน้าห้องพักของเราเลย ออกมาก็เป็น
บรรยากาศธรรมชาติมาก
แม่น้ำแควน้อยเลยครับ สวยงามครับถึงแม้ตอนนี้ตอนช่วงบ่ายก็อาจจะร้อนไปนิดนึงก็ ถือว่าสดชื่นครับได้มาพักผ่อนผ่อนคลาย นี่นะครับอันนี้ก็เป็นภายในห้องนอนนะครับก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเตียงเป็นตั่งนี่นะครับแล้วก็ ที่นอนนะครับ มีราวแขวนผ้าครับ ที่เป่าผม ซิงค์ อ่างล้างหน้านะครับ ส่วนไฟนี้เราเอามาเอง <laughs> เอามาจากห้องนะครับเอามาจาก ที่พัก นี่เป็นห้องน้ำนะครับก็จะมืดหน่อยครับเพราะว่าเป็นไฟ ดวงเดียวนะครับอันนี้ เอาไฟเรามาช่วย ให้ความสว่างหน่อย นี่ครับนี่ก็เป็นไฟในห้องน้ำ นี่ ประมาณนี้นะครับห้องพักของเรา สำหรับ ที่พักนะครับ ของเรา ที่เราจองมา นะครับก็ เป็นวันเสาร์ที่เรามานะครับ วันนี้ คนละเท่าไหร่นะคุณคนละ
คนละ1,000
1,400 บาทนะครับก็รวมอาหาร2มื้อก็คือเป็นบุฟเฟ่ต์
มีบุฟเฟ่ต์ตอนเย็น
มื้อเย็นกับมื้อเช้านะครับผมก็ ยังไงก็ถ้าสนใจลองมาพักนะครับ บรรยากาศดีๆอย่างนี้ที่พักนะครับริมแม่น้ำอย่างนี้นะครับก็ ลองเข้ามาดูนะครับแต่ว่า ก็ต้องแจ้งนิดนึงนะครับว่า เราสองคนนะครับก็อย่าว่าเราสองคนดีกว่าว่าผมดีกว่า ก็เกือบเหมือนกันนะครับว่า มันมีเพจอีกเพจหนึ่งใช่ไหม
อีกเพจหนึ่ง
เพจปลอมอะครับ
เขาสร้างขึ้นมาเป็นเพจปลอม
พูดเลย สร้างขึ้นมา เหมือนแต่ว่า เพจเหมือนเพจจริงเลยครับเราสองคนก็เกือบโดนแล้วครับก็คือ ก็ต้องดูนิดนึงนะครับว่า ผู้ติดตามนะครับของเพจจริงตอนนี้ก็ประมาณเท่าไหร่200,000
น่าจะ 200,000 กว่า
น่าจะ200,000 กว่า เดี๋ยวลองดูดิครับ ก็บอกไว้
เดี๋ยวนะคะ
ให้ทราบกันก่อนนะครับ
ถ้าเป็นเพจจริงก็จะประมาณ 271K
ใช่แล้วตอนนี้ถ้าเป็นเพจจริงก็ประมาณ270,000นะครับ
แล้วก็ให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลา
ก็ ดูเพจแล้วว่าดูเพจอีกเพจหนึ่งที่เพจอีกเพจหนึ่งก็ถือว่าผู้ติดตามเขาก็เริ่มเยอะนะครับก็เลยเราก็เลยแบบ
อีกเพจ
เหมือนไม่ได้ แบบ
แต่ว่าพอลองเข้าไป recheck อีกทีนึงเขาเพจที่เป็นเพจจริงเขาก็จะแจ้งว่าเวลาที่จะชำระโอนเงินให้ชื่อที่โอนก็จะเป็น
ไม่ได้แบบนั้นมาก เป็นชื่อบริษัทเลย
ชื่อบริษัทไซโยควิวจำกัดเท่านั้น
บริษัทไซโยกวิวเท่านั้นเลยนะครับ
แต่ตอนที่เราคุยครั้งแรกนั้นอันนั้นเป็นเพจปลอมแต่ว่าโอนชื่อเป็นชื่อบุคคลก็เลยหยุดก่อนยังไม่ได้โอนก็เลยไป recheck ใหม่อีกรอบ
ให้โอน ชื่อบุคคล นะครับก็ ยังไงลอง recheck กันให้อีกดีอีกทีนะกันนะครับผมเพราะว่า เราประสบพบเจอเองเราก็เลยมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันถือว่าเรามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ยังไง ระวังระวังกันนิดนึงนะครับช่วงนี้ เพจปลอมเพจเลียนแบบระบาดหนักเราตอนนี้คือเพจเขาเพจที่ปลอมเนี่ย
เพจปลอมค่อนข้างเยอะ
เพจเหมือนเพจจริงเป๊ะเลยครับแต่เพจจริงก็ ณตอนนี้คือเขาจะมีเหมือนเป็นทำเป็นใบแจ้งเหมือนเป็นแจ้งความเหมือนทำเรื่องอะไรเงี้ยครับว่าแบบมีเพจปลอมอะไรเงี้ยครับผม ก็ยังไงก็ เข้าไปดูกันให้ดีอีกทีแล้วกันนะครับผมก็ด้วยความเป็นห่วงครับเราก็เกือบไปเหมือนกันไม่งั้นเราก็โดน
ไม่งั้นเราก็จะเป็นผู้ประสบภัย
ใช่ก็มีหลายคนที่โดนครับว่าตอนที่เราเช็คอินเราก็สอบถามทางเจ้าหน้าที่เขาเหมือนกันว่า เหมือนแบบเราเจอนะบอกว่าใช่ครับเขาบอกว่า ทำเหมือนเป๊ะเลยอะไรเงี้ยครับผมก็
รูปโปรไฟล์ก็ใช้รูปเดียวกัน
ครับผมก็ยังไงครับมาบอกเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับก็ ยังไงก็ ดีครับที่พักก็ถือว่าโอเคครับก็ สบายสบายตาสบายใจคือเราทำงานในเมืองมาเหนื่อยๆแล้วก็ มาพักผ่อนอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคครับก็เดี๋ยวยังไงไว้ ตอนเย็นจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมอีกทีนะครับ นี่ครับผมก็ เรือที่เขาพาลากไปนะครับก็กำลังล่องกลับกันมาแล้วครับก็ อันนี้ก็เป็นรอบ นี่ครับที่กำลังมาเขาก็เป็นรอบ5 โมงครับ ลูกค้าก็ไปล่องมาแล้วครับกลับมาแล้ว เราก็ ไม่ได้ไปแล้วครับ <laughs> นอนกันเพิ่งตื่น มาแล้วแบบง่วงๆก็เลยนอนพักกันครับ นี่ครับ ได้ยินเสียงเขา ล่องน้ำกันไปแล้วก็ สนุกสนานกันครับ นี่เขาก็กำลังกลับมาครับผม ได้เวลาเดินออกไป กินข้าวเย็นครับ สำหรับข้าวเย็นก็ เริ่มตั้งแต่6 โมงครับ
นี้ 6:17
นี่ก็6 โมง กว่าแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีอะไรทานกันบ้างครับ นะครับ ถึง สถานที่ ข้าวครับนี่ครับ โอ้ยปลานึ่ง มะนาวครับ แกงเขียวหวาน ผัดพริกไก่ครับวุ้นเส้นข้าวครับ ต้มสุก น่าทานมาก มีน้ำพริกครับ อันนี้ก็เป็นผลไม้ครับโอ้ยมีไก่ทอดด้วยครับนี่ ขนมจีนน้ำยาครับ นี่ครับก็จะเป็นกับข้าวเย็นนะครับก็ ยังไงเราขออนุญาตไป ตักข้าวทานข้าวกันก่อนนะครับ เรียบร้อยครับก็ ไปตักมาแล้วครับ ต้มอะไรนะเขาเรียกว่าต้มอะไรนะ
อืม
ซุป ซุปกระดูกหมูครับ ผักแกมกับน้ำพริกอะไรน้ำพริกอ่องใช่ไหม
อ๋อ
น้ำพริกอ่องครับนี่แล้วก็ไก่ทอดผัดวุ้นเส้นผัดเผ็ดไก่ครับ อันนี้มีเพิ่มเติมคือแกงเขียวหวาน
แล้วก็ปลา
แล้วก็ ปลาทับทิมนึ่งมะนาวนี่ เดี๋ยวจานแรกซัดข้าวไปก่อนจานที่สองค่อยขนมจีนน้ำยาแล้วกันนะ
ไม่มีน้ำยา
มีขนมจีนน้ำยาด้วย
มีเหรอ
เดี๋ยวค่อยไปจัดขนมจีนน้ำยากันอีกทีครับ อิ่มยังครับ
อย่างแน่น
โอ้มืดเลยมองไม่เห็น <laughs> อิ่มแล้วของคาว เดี๋ยวค่อยไปอะไรนะต่อแอลที่ห้องกันต่อครับ อร่อยมากครับกับข้าว
กับข้าวเยอะ
เยอะอร่อยมาตบท้ายด้วยขนมจีนสุดยอดมากครับ สวัสดียามเช้าครับ โอ้ เมื่อคืนนอนหลับสบายมาก นอนหลับนี้นึกว่าฝนตกครับน้ำไหลแรงทั้งคืนเลยครับ น้ำเริ่มขึ้นก็ไหลแรงทั้งคืนนึกว่าเสียงฝนตก นอนฟังเสียงน้ำธรรมชาติดีครับทั้งคืนเลย เย็นสบาย เดี๋ยวเรา จะพักไปทานอาหารเช้ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไป กินอาหารเช้ากันนะครับ นอนสบายไหมเมื่อคืน
หลับสบายค่ะนอนฟังเสียงน้ำทั้งคืน
<laughs> เสียงน้ำนึกว่าเสียงฝนตก เสียงน้ำมันตีกับอะไรนะแพข้างล่าง
ข้างล่าง
นึกว่าฝนตกทั้งคืน
เป็นเสียงน้ำไหล
<laughs> สบายสบายครับพักผ่อนชิลๆ เดี๋ยวไป ดูตรงอาหารเช้าอีกทีนะครับ นี่นะครับก็เป็นลายอาหารเช้านะครับ มีแพนเค้กครับ มีไข่ดาว ขนมปังปิ้งครับ นี่ก็เป็นยำไข่เค็ม อันนี้น่าจะเป็นหมูหวานครับไว้กินไว้ทานแล้วข้าวต้มครับ มีไส้กรอกผัดไชโป๊ผัดผักข้าวผัดนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวต้มครับ นี่ก็เป็นผลไม้น้ำดื่มครับ กาแฟ ตรงนี้ก็เป็น สลัดผักครับ กินผักกระเช้าก่อนเลยอ่ะ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่อะไรนะ ทานข้าวเช้ากันครับ ได้เวลานะครับ
เตรียมตัวกลับ
เช็คเอาท์ออกจากที่พักนะผมก็ <coughs> ทั้งหมดก็เป็นการรีวิวแนะนำนะครับ เบื้องต้นที่พักที่ ไทรโยควิวรีสอร์ทนะครับผมก็ เผื่อไว้ท่านใดอยากมาพักผ่อนที่บรรยากาศ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติริมน้ำอย่างเงี้ยครับผมก็
นอนฟังเสียงน้ำ
ลอง อะไรนะลองดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ก็ เผื่อ ตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งก็เหมือนที่บอกตั้งแต่ตอนช่วงต้นคลิปไปนะครับ ก็ ดูให้ดีนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันมีทั้งเพจจริงเพจปลอมครับผมเพจจริงก็ถ้าเกิดจะจองอ่ะต้องผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับผมก็
มันจะมี
หวังว่าทุกท่านคงจะชื่นชอบไม่มากก็น้อยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยนะครับ ที่ YouTube Channel โจเจี๊ยบทราเวลนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ
โจเจี๊ยบทราเวลค่ะ
ก็เดี๋ยวยังไงไปติดตามชมที่คลิปหน้านะครับ ว่าเราจะ
ไปเที่ยวไหนกัน
ไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ